เอาละค่ะทีนี้เราก็จะมาถึงขั้นตอน การแปลงโฉมน้องๆนะคะคืออย่างที่เห็นนะคะว่า QC ของตุ๊กตาที่มาจากเกาหลีเนี่ย น้องจะไม่ค่อยเรียบร้อยคือจริงๆแล้วต่อให้น้องมาเรียบร้อยก็กะจะแปลงโฉมน้องอยู่แล้วนะคะก็ดูเอาเห็นไหมคะว่าจะเห็นว่าหน้าน้องมีแบบนี้เป็นรอยดำ แล้วก็ ริมฝีปากน้องแหว่ง ซูมยังคะ ริมฝีปากน้องแหว่ง กางเกงในของน้อง สีมาไม่สวยเลยสิ่งเหล่านี้ถ้าสมมุติว่า เราสามารถแก้ไขเองได้เราก็แก้ไขเองนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเราแก้ไขเองไม่ได้เราก็จะส่ง น้องเข้าสู่กระบวนการผ่าตัด <laughs> ที่เราชาวคนเล่นตุ๊กตาเขาจะเรียกกันว่าพาน้องไปเกาหลีคือพาน้องไปศัลยกรรมเปลี่ยนโฉมนั่นเองนะคะเนี่ยดู QC มาก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ว่าพวกนี้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นไม่ซีเรียสมากอยู่แล้ว กระบวนการนี้เด็กๆทำเองไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันต้องใช้ทินเนอร์ ดู เห็นไหมคะทินเนอร์คือมันมีทินเนอร์สำหรับใช้กับโมเดลของทามิยาอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันดีเกินไปค่ะแล้วราคาแพงเอาไม่ออกค่ะมันต้องเนี่ยแหละค่ะบาโก้นะคะเป็นทินเนอร์ 100% 40-50 บาทนี่แหละอันนี้นะคะถ้าทำไม่ถูกต้องก็คือต้องปิดปากปิดจมูกให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่ถุงมือด้วยก็จะดีมากค่ะแต่เนื่องจากอันนี้พยายามทำเร็วๆนะก็เลยไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อย่าดูทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ จะเริ่มนะก็คือง่ายมากเลยค่ะ ขั้นตอนการ จะโมหน้าน้องง่ายมากก็คือต้องลบหน้าเก่าให้หมดกรุณาลบให้สะอาดนะคะบางคนเขาจะใช้แล้วแต่ถนัดอะบางคนเขาถนัดน้ำยาล้างเล็บหรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยแต่ว่าทอฟฟี่เองถนัดแบบนี้นี่ ก็ลบเลย ลบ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 มันอาจจะเหลือรอยบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะไม่ต้องไปซีเรียสกับมันเลย แต่แนว ลบง่ายมาก แต่ว่าจะเห็นว่ามันจะเหลือรอยจางๆนะคะ ก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันก็คือก็ลบเลย จะเห็นว่ามันลบออกง่ายมากๆคือถ้าเป็นอันอื่นอ่ะ มันจะลบยาก หลังจากที่เราล้างหน้าน้องเกลี้ยงเกลาแล้วนะคะจะเห็นว่ามันจะเหลือแบบว่ารอยจางๆอย่างนี้บ้างซึ่งมันเป็นสีที่ติดอยู่กับเนื้อข้างในอะค่ะบางคนเขาก็จะเอาใช้ยาแต้มสิวแต้มทิ้งไว้ก่อนแล้วค่อยวาดแต่ทีนี้ทอฟฟี่เห็นว่าก็มีโครงคิ้วเก่าไว้หน่อยก็ดีอะไรเงี้ยถึงไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรมันก็จางๆไม่ได้เห็นชัดมากอยู่แล้วนะคะ ทีนี้หลังจากเราล้างหน้าน้องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอาน้องพับใส่ถุงให้เรียบร้อยเป็นศพอย่างนี้ <laughs> บางคนก็อาจจะถนัดแบบพันแรปทั้งตัว แต่ว่าทอฟฟี่จะต้องพันแรปไว้เพราะเดี๋ยวในกระบวนการนี้มันจะมีการฉีดสเปรย์ซึ่งอาจจะแบบทำให้ผมน้องแข็งได้อะไรได้ แล้วก็ เอาน้องใส่ถุงให้เรียบร้อย ป้องกันน้องนะคะ แล้วก็แรปทุกอย่างให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็ฉีดตัวนี้ค่ะ เขาเรียกว่า Mr. Super Clear นะคะ แบบเป็นแบบ UV cut แล้วก็เป็นแบบ flat กรุณาดูป้ายนะคะ เวลาไปซื้อแบบ flat เพราะว่าถ้าเกิดใช้แบบ gloss หน้าน้องจะมันวาวเหมือนคนแบบ นึกออกไหมคะ เหมือนคนแบบว่าออกกำลังกายมาแล้วเหงื่อออกอะ่ะ มันไม่สวย ที่เป็น UV cut เพราะว่าถ้าโดนแสงแดดเวลาอุ้มน้องไปถ่ายรูปหรือไปเล่นที่ไหนเงี้ย ถ้าเป็นตัวนี้ด้วยก็จะดี ตัวนี้จะเป็นสเปรย์สำหรับ รองพื้นค่ะทำให้วาดสีติดบนเนื้อพลาสติก แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังเคลือบสีด้วย สมมุติว่าเราจะสร้างมิติอย่างเงี้ย เราเคลือบสีเป็นชั้นๆได้ด้วยคือตัวนี้นะคะ โอเค ทอฟฟี่เคลือบแล้ว อันนี้คือให้ดูเฉยๆ อันนี้เคลือบแล้ว แต่สเปรย์นี้สำคัญนะคะ ต้องมี เพราะว่ามันจะต้องเคลือบทับหลายๆ ครั้งในระหว่างการทำงาน ทอฟฟี่แค่นี้ก่อนนะคะ นี่จะเริ่มต้นด้วยการ ลงสีน้อง บางคนเขาก็อาจจะใช้พวกสีชอล์ก ใช้ได้นะคะ เป็นสีชอล์กพาสเทล เป็น soft pas ต้องเป็น soft pastel เท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบน้ำมันแบบ oil pastel เนี่ย มันจะทำให้หน้า มันจะสีมันจะมันจะ greasy มันเรียกอะไรภาษาไทยเรียกอะไร มันจะมันมากแล้วมันจะไม่ติดนะคะ แต่ทอฟฟี่เนี่ยเป็นคนที่ คือบางทีมันอาจจะไม่ค่อยถูกจริตทอฟฟี่เท่าไหร่ ใช้แบบนี้ได้ค่ะ เครื่องสำอาง blush on เรานี่แหละ blush on eye shadow อะไรอย่างเงี้ย กรุณาดูความเลอะเทอะของมันอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าเราแบบเป็นสีที่เราใช้ไม่บ่อยมากอะไรเงี้ย ทอฟฟี่ก็จะเอาสีเนี้ย อย่างทอฟฟี่ชอบอย่างเงี้ย ทอฟฟี่ก็จะเอาสีพวกนี้มาใช้นะคะ เพราะว่าบางทีมันให้มิติน้องได้สวยงาม วันนี้ทอฟฟี่จะทำหน้าน้องเป็นโทนแบบว่าเป็นสาวหวานๆ จะทำเป็นสาวสวยปากแบบอิ่มๆฉ่ำๆตาสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นด้วยการลงสีพวกนี้ก่อน มันทำให้หน้าน้องทำให้มีมิติ คือส่วนที่เป็นแสงเงาอะค่ะ ก็ดู คือถ้าพวกนี้ถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ได้ลงอะไร ไม่ได้ลงไอ้อย่างเงี้ยไว้ก่อน บางทีก็ไม่ติดนะคะ บางทีก็จะลงสีไม่ค่อยติด ถ้าสมมุติว่าไม่ไป ลงตัวสเปรย์ MSC ไว้ก่อน มันต้องเปิดไฟส่องหน่อย เพราะว่าไม่เห็นวันนี้มืด ไฟที่บ้านเสียดวงหนึ่ง คือเราต้องลงให้เป็นแสงเงาเป็นมิตินะคะ บางคนเขาอาจจะ มีวิธีการต่างกันนะคะ ทุกคนมีวิธีที่ไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นวิธีของทอฟฟี่เอง แปรงง่ายมากเลยค่ะบางคนใช้พู่กันทอฟฟี่ใช้ <laughs> แปรงเนี้ยค่ะ ทอฟฟี่ก็จะลงเป็นเงาเป็นแสงเงาให้เป็นมิติต่างๆเนาะ และแล้วนะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนสุดท้ายของการทำก็คือเคลือบสีเคลือบหน้าแล้วก็ติดขนตาก่อน ทอฟฟี่ติดขนตาก่อนค่ะ แล้วจากนั้นถึงได้ใช้นี่ ถ้าอยากได้บางคนอาจชอบตาด้านๆ แต่ว่าบางคนอาจชอบตาแบบวาวๆแบบ gloss นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำอันนี้เลยค่ะ X 22 นะคะ เป็น clear ของทามิยาค่ะ เอาไว้เคลือบปากเคลือบตาให้ตรงที่เราอยากให้วาวอะค่ะ ก็จะเป็นประกายวาวเลยนะคะ นี่อย่างนี้เป็นต้น แล้วน้องก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดขนตาติดอะไรเรียบร้อยแล้ว พร้อมโชว์แต่ว่ายังไม่ได้แก้ตรงกางเกงในเลย เอาไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ทำหน้าก่อนแล้วกัน ส่วนคราวหน้านะคะ จะโมน้องคนไหน มองตัวไหนแบบไหนอะไรยังไง โปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ